มักอันใดให้มักเมืองขอนแก่น แอนดินแดนหมอลำเขื่อนอุบลรัตน์น้ำใสเย็นชื่นช่ำสงกรานต์เล่นน้ำบนถนนข้าวเหนียวผู้เสี่ยวงานใหม่เที่ยวชมไดโนเสาร์สวนสัตว์อยู่เขาสวน
กว้างมี
ที่เดียวหากแก่นพระธาตุงามสิมอีสานเชิญมาเที่ยว ผู้คนกลมเกลียวเที่ยวบึงแก่นนครเมืองใหญ่แก่นคอนอยู่ใจกลาง
อีสาน
ลาในน้องดังมาว่าตะเว ตะเวตะเวตะเวอายบ่มาแวพี่อายสิไปแวใส่หรือว่าไทยเฮือนนี่บ่มีแนวให้แว สิแวสิแวสิแว มาแวคอยเดือนคอยจังคอยเมื่อเหลือใจสู้ตัวน้องว่าสิแวจนบ่บายแท้แลป่านนี้ก็บ่เห็น
มาแวแน่เด้อมาแวผมแน่เด้อมาแวแน่เด้ออยู่ทางเมืองขอนแก่นลำเตียนมทันมีอยู่คู่เมืองบ่แคนเป็นพระธาตุขามแก่นมาลาสิพาไป ลำพื้นมวนลายเสินพี่น้องมา โม นงนางลาลายาสิเดินเลยลวงนง นางลาลายาสิเดินเลยลวงอายสิควงนานลาสิพาอีน้องไปเบิ่งกันก่อนแก่นนั้นละมีแต่มองละนาเที่ยวสิพาไปเบิ่งละโฮมแต่ละอยู่บ่ไกลแถวบ้านบ้านแถวบ้านกลางบ้านสวัสดีมีดีหลายอย่างแก่นคอนเมืองงามคำไปนั่นจะเกือนกันละเป็นยุ่มสวน สัตว์นั้นละมีแต่สัตว์ละเป็นกลุ่มละเขาสนวางมองนี่สิเส้นทานมาเบิ่งกันนั้นเบิ่งนั้นจะเดินล่วงไปสาน้องเห็นไหมละหมู่บ้านโคกสะอาดพุทธมนต์ทมละสูงเด่นละเป็นสง่าละบุษบามาไป มาไปกราบองค์พระธาตุใหญ่ทั้งวัดน้องเวงนั้นได้ในแก่นนครละบ่อนบานเลยทางนั้นละพระธาตุขามแก่นมาทางนี้ละมีพระธาตุขามแก่นละขอนแก่นมองนี้ละมีบ่อน้อยมองเที่ยวเลี้ยวไปหน้าสิพาไปแนบเมืองมันกระชนบทนั้นบอกไก่ดวนมาเชิญทาน
วัฒนธรรมเมืองคอนมีมากหลายลำเตี้ยสุขใจถึงลำพื้
ขอนแก่นเตือนใจพญาของสาวหนุ่มเมืองหมอแคนจากลำพูนมาลำเดินเมืองขอนแก่นหมอลำโพสร้างแปลงหลายวงนำไปเผยแผ่เชิญชวนพ่อแม่มาฟังลำเดินเมืองขอน
เมืองคนงามนามขอนแก่นเด้อท่าน
เชิญมากันจะชวนให้ฝันละเมอ
เที่ยวทั่วไทยไปไกลไกลอย่าได้เพลอ
แวะเวียนมาเจอขอนแก่นแดนนี้ดีอย่างไร
เที่ยวสุขตาพาสุขใจดีอย่างไรให้รีบชม หลีกหนีแดนที่มันแสนวุ่นวาย
เมืองขอนแก่นมีของดีมากมายอยากพาน้องไปเที่ยวแก่นคอนเมืองคนงามเชิญท่านมายามเมืองขอนแก่นเบิ่งแน่เด้อเชิญท่านมายามเมืองขอนแก่นเบิ่งแน่เด้อ อันใดให้มาเมืองขอนแก่นถิ่นเมืองหมอแคนดินแดนหมอลำเรือนอุบลรักน้ำใสเย็นชื่นช่ำสงกรานต์เล่นน้ำบนถนนข้าวเหนียวผูกเสี่ยวงานใหม่เที่ยวชมไดโนเสาร์สวนสัตว์ยกเขาสวนกวางมีที่เดียวหาดแก่นพระธาตุงามสิมอีสานเชิญมาเที่ยวผู้คนกลมเกลียวเที่ยวบึงแก่นนครเมืองใหญ่แก่นคอนอยู่ใจกลางอีสานเชิญมาสำราญยามบ้านเฮาเมืองขอนแก่น
ทางหน้าเวทีลุกได้นะคะ
นำโดยคุณแม่ราตรีศรีวิไล
คุณพ่อของฉลาดน้อยส่งเสริม นายกคงจากเทศบาลบ้านคอ
เอาคือว่าฟอนท่านนั้นท่านคือว่าฟอนน้ำแดง
ไม่ขอลงไม่ได้นะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ เอาเลยนะครับ เราจะร่วมบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปนะครับ เพื่อบันทึกหน้าประวัติศาสตร์สำหรับพิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์แท่นนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพทุกท่านที่อยู่บนเวทีก่อนนะคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะบันทึกหน้าประวัติศาสตร์และถ่ายรูปไปพร้อมๆกันนะครับ
เบิดสุขคนเกียงอ้อยหอย สาธุสาธุผู้มางานหมอลำปลาหมอลำเด้อมือดีอายุยืนเด้อเกินกว่าร้อยพุทธเด้อท่าน ท่านสู่คนพ้นน้ำพาง โอ้ โอ้ ย โอ้ย ลา สาธุเด้อ พี่น้องชาวขอนแก่นเฮา มีอายุมั่นขวัญยืน ในวาระดิถีปีใหม่นี้ขอฝากส่งสคส ให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านในเมือง นั่นคือพระธาตุขามแก่น หลักเมืองแห่งเมืองขอนแก่นให้รักษาคุ้มครองพี่น้องประชาชนคนจังหวัดขอนแก่นให้มีความสุขความเจริญตลอดปลอดภัยให้อายุวรรณะสุขภาละอันนี้ลูกชาย นายกจักรพงษ์ เม็ดล้าน เป็นเม็ดแสนน้องเม็ดล้านก็ขอขอบคุณท่านประธาน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดของเรานะครับที่มาเป็นประธาน เพราะว่าจะเป็น ช่วงไหว้ครู เมื่อนี้ผมได้รับเกียรติจากวัฒนธรรมนะครับวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นของเฮาขอขอบคุณลูกหลานสู้สู่คน เมื่อนี้ก็ หมอลำขนาดไหนนี่โอ้ของแม่ชาวลาวพอบนถือเนี่ย นี่เราพอเป็นหมอลำนี่ที่แรกลำทำนองพอใหญ่ถือนี่ก็คักเด้ มันก็บ่ดังเขาพอใหญ่ถือเด้ ก็เลยเป็นลำเป็นหมอลำ ทำนองอุบลครับอ่ะขอรับใส่สำนีสกอนเอาไว้โอกาสหน้าฝากก็เก้า เพราะว่าหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราชขอบคุณแม่ลาตรีนะครับศิลปินแห่งชาติล่าสุดเลยนะครับอ่ะขอขอบคุณเมิร์สุขทุกคนมันยืนมันยืนครับสวัสดีครับลำด้วยลำด้วยลำด้วยครับสวัสดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับท่านผู้มีเกียรติครับนี่
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านพิธีกรหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสองท่านด้วยความเคารพนะครับณเวลาโอกาสนี้ขอนำพาท่านผู้มีเกียรติที่รักเคารพทุกท่านพบและสัมผัสโชว์วัฒนธรรมลำพื้น ทีมงานรัตนศิลป์ตาเทราชกันได้แล้วครับ พี่น้องเอ้ย ลูกหลานรัตนศิลป์อินตาเทรา ขอหยิบยกเรื่องเข้าทำนองเก่าปูอินตาเป็นผู้บาอาจารย์ผู้สั่งสอนหมอลำไวหลายสมัยมาแล้วทำนองเดิมลำพื้นเก่า พอคู่บุญถือแม่คู่ชวลาเป็นลูกศิษย์ผู้สืบไว้ทำนองพื้นบ่ปล่อยวาง เอาละครับพี่น้องลูกหลาน ขอกราบก้มประนมนอบ พระ ไตรรัตน์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มาปก เกศ สอนประนมนอม ขอให้ปัญญาพร้อมการแสดงแจ้งกระจ่างคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พร้อมย่อมือน้อมขึ้นใส่เสียง ลูกหลานรัตนศิลป์อินตาเทราชขอหยิบยกกล่าวเรื่องนิทานเก่าแต่ข้าวหลัง แต่หลายปีผ่านมาเคยแสดงล่ำเลือง เรื่องจำปาสีต้นเป็นตำนานที่เคยผ่านหรือซียอดกุมารเพิ่นกะเว้าเข้าในเรื่องให้ท่านฟัง หลังจากพระญาจุลมณีหลงทางเขาป้าไม่ติดตามกวงทอง หลงเข้าไปในเมืองนครธานี ได้นางคำกองหรือนางปทุมมาติดต้อยห้อยตามมาเป็นเมียอีกคน แล้วดำรัสตัดให้ มเหสีหรือนางอัคคีพร้อมทั้งนางคำกองขอลูก เรื่องเล่าสิเป็นจังไดให้ติดตามเรื่องต่อไปพบกับองค์เจ้าพญาจุลมณีในตอนนี้ได้ละครับ
จุนวันนี้อยู่ยัง มีหดแห่งวังสถาน วัดสการมันหมุนเปลี่ยนมาจนป่านนี้ ปากก็ได้ปะไทยอ่อนคือไฟในเผาแพง ออกหอนเนื้อในสกุลกาย เป็นกวนกวยหูดังไฟนี่เผา แล้วจึงว่าจะเว้านางเมียของพี่อาคีนางคนดีพร้อมคำกองนาดน้อย พานางน้องสิว่าได้เขียวเอ่ยเขียวใบงอ นาง บ้านี่น้อง อาคิลานางเมียของพี่พร้อมคำกองนาดน้องนางลาสิวาใดนี่น้องเอ้ย คือพี่นี่ต้องการให้เจ้าทั้งสองคนนี้ขอลูกขอเต่าจากพ่อไปอีกทาทีลา ถ้าผู้ใดขอได้ลูกชาย พี่จะแต่งตั้งให้เป็นมเหสีคนเอกคนต้นนี่น้องเอ้ยอาคีว่าจะได้กันน้อง
เสด็จพี่ ตั้งแต่กี่แต่ก่อนอยู่น้ำกันหลายฝ่าหลายปีมา บ่เคยมาสิให้ขอลูกขอเต้าจักเทีย บัดนางปทุมมาคำกองมาอยู่นำเป็นอย่างจะเสกขอลูกเพคะเสด็จพี่
ธรรมดาดอกน้อง สื่อว่าคนเฮานี่คือกันเที่ยงตลอดพนางเอ้ยซาตาขอกอดเกี่ยวแสนเสเวนกะบอกกายพนางเอ้ย ในของท่านเพิ่นกล่าวไว้ โลกมันเปลี่ยนเวียนหมุน คนเพิ่นพากันกลับเกิดมามีหล่น ผัวตัวเคยนอนสอนได้กลับกลายเป็นผัวเพิ่นพนางเอ้ยจิตใจคนมันบ่ตั้งเที่ยงมันหันปินซองบ่ยิน เดี๋ยวนี้พี่สิเลี้ยงเจ้าอ่อนให้เป็นธรรม ปล่อยนางทนถูกแดดฝนทนหอน แม่นว่าหลวงหรือน้อย เพียงกันบ่ให้ลืนพนางเอ้ย แม่นว่ายามกลางคืนพี่บับปะปล่อยน้องให้นอนนิ่งอยู่ได้พนางเอ้ย
เนี่ยสองคน
น้องผู้น้อยอยู่ข้างซ้าย
ครับ
เมียผู้ใหญ่เคียงผัว
ครับ
ผัวคนเดียวของนางสิคอยเพียนแพงตุม ถึงยามนอนกุมผ้าผืนเดียวเคียงกอมพนางเอ้ยหอมผู้นั้นหันมาหอมผู้นี้สิพาลินบักลีในมุงห่วมกันพนางเอ้ย
เป็นตะมวนแต่พ่อ
ผู้ใหญ่นั้นให้นาซื่นตาบาน ผู้เป็นน้อยก็อย่าใจเป็นมันให้ปองใสคือแก้ว มันจำเป็นแล้วบุพเพการขาดได้ห่วงขาดแต่แทนแน่งแต่ฟ้า อินปันว่าก่อนมาเขียวเออเขียวใบมอง พระนางน้อง บ้านี่น้องอาคีคือกันคำกองคือกันนี่น้องเอ้ยพี่อยากให้เจ้าทั้งสองขอลูกจากพ่อพระอินทาธิราชถ้าผู้ใดได้ลูกชายพี่จะแต่งตั้งให้เป็นไหม
จัก แต่ว่า
เด้อพ่อ เอ๋ย สาธุเด้อ เทวดาหัวกุดเทวบุตรหัวขาด ผู้ขาอัคคี ผู้ขาอยากได้ลูกพ่อเอ้ย พ่อพระอินทร์เอ้ยให้ผู้ขาได้ลูกผู้ชายเด้อส่วนว่าอีอัคคีนั่นอย่าให้มันได้เด้อพ่อ มันเป็นผู้หญิงบ่ดับบ่ดีเป็นคนบ่ดับบ่ดีกาลีบ้านกาลีเมืองอย่าให้มันได้แท้ๆเด้อพ่อให้ผู้ขาพี่ได้ขันแม่นลูกได้ สิถวยให้เหล่าสุราบาลัน ทั้งหัวหมูไก่ต้มสิถวยให้พ่อพระอินทร์บุญตัวพอ นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ เห็นบ่พอเหลียวเห็นลูกบ่พอ สาธุเด้อสาธุสาธุสาธุ
หัวหมูไก่ต้มผู้ขาจิไปเสสังเอาเด้อย่าแม่เด้อ
เสีย เอาบัดนี้ครับกองขอบัดนี้
ขอเลยเพคะ ขอเลยเพคะ
พอแต่วันเวียนคอนแสงทองลงตา พอแต่ฝ่ามือเสาพระจันทร์แจ่มส่องแสง ดาวลวดลายลงเลือดพลังสีคำกองคือเทียนทองคงเพียงปางกู ยอพาถ่ายต่างสามาท่านตาม เหตุนางจึงน้อมเนียวไหวคุณแก้วสู่ประการ จังว่าสาธุเด้อ พุทธหนักน้ำเงาแหงกงสมุทรพ่อเอ้ยจาตุโลลาสาสู่ตนตันทอง ลูกนี่แนวน้ำเสือนาถาทุกยากพี่และน้องทงเสือกะบ่มี ผู้ขาทุกอยากให้พ่อแม่ตายป่าทุกบ่มีวงบ้านขาดตระกูลลุงป่า คำกองนางลูกบ่มีให้เราสุลาบาลัน มีแต่ขันดอกไม้บูชาไหว้พ่อพระอินทร์
บ่มีหยังจักแนว
ถ้าอยากได้ลูกน้อยมาเกิดกับอกคิดอยากมีบุตรตาสืบพระวงศ์แทนเสือ ขอยินตาเจ้าการุณาภัยโปรดแน่เด้อโปรดประทานลูกน้อย ขันย้ำให้แม่นเพิ่งบุญ แน่ เด้อ
บ่มีหยังจักแนว ขอปากเป่า
สาธุพ่อพระอินทา คำกล่องทุกยาคายบ่มีบอนอาศัย ทุกบ่มีวงวานขาดตระกูลลุงป่าคำกล่องได้มาอาศัยเสด็จพีจุลมณีกับพี่อัคคีถ้าหากคำกล่องบ่ได้ลูกคำกล่องสิต้องเดือดร้อนในภายภาคหน้าเป็นแน่นอน ขอให้พ่อพระอินทาโปรดให้ความเมตตาสงสารคำกอง โปรดประทานลูกน้อยให้แก่คำกองด้วยเถิด สาธุ
แต่เหลือตน
ได้แท้เพคะ
โอ้ยพอเธออธิษฐานแล้วเข้าพักผ่อนนอนเตียงได้ยินเสียงแมลงคุยซ้อแข้งไทย สิไปใส่ยาเยืองในป่าเมธานีหลับแสบซอยสามทุ่มเงียบโย ไว้เท่านี้รอก่อนคำกองมาจากจาละไหนถึง พอพระอินทร์อยู่ทางฟ้า
เชิญยาพ่อขอพักผ่อนเด้อพระเจ้าค่ะ
พิเศษเท้า พิเศษเท้าตนประเสริฐผู้บานเดาดาตกแต่งตัวบ่มีสา มือถือได้ประกันใส่ดวงตากินนั่นเด้อที่ละสุดเปลือกแก้วมณีล้านทาแสนแหวนใส่ก้อยพ้อยแต่งแปลงผมเอาชนะมาสุขสู่อันจนสิ้นพ้อยเต็มเสือพื้นที่มีแอวแอวลัดมาองเต่าเลื่อมลวดลายตกแต่งแล้วขึ้นชีอาชาแล้วบุบุราภาสติหงมายามเศร้ายามปีได้มาใช้โชคใหญ่เบิ่งนุ่นเด้อพาทิตย์หงขึ้นยามเศร้าหนึ่งโมงเบิ่งเด้อนายเบิ่งมันบนป่าไม่แต่ก็ทรงสมเสงแล้วเบิ่งซุ่มโยตาปีล่างตาพงเจ้าสวยทวงใหญ่มาเนียนแน่ทุ่มกงกังหลังไทยไฟบุญขึ้นขึ้นกองของเป้าสานิกรราษฎรสาวเมืองที่ลางลายลีลาย
นางก้าวแล้วตกแต่งแปลงกายไหลลาพัดหาคงพังกวงมองตามเมืองนาทองแก้วทองลาผู้ทางสวยเยินงามหน่อยหนึ่งกายพวกเจ้าทวงกะเรียกเราดองเงาพวกกระดอกผู้ดอนทางกะวางเบิ้งมาเบิงทางถึงทางใต้เลี้ยวไปเป็นคอออกจากดอนสันน้อยใหญ่กว่ากะหลวงผ่านลานเขาไอ้ยินได้ยินเสียงแขกตากะว่าว่าละฟังเสียงนกเสียงเพลงสักวันละงมดังกอง
จิตใจฉันเป็นวังเวงจิตใจฉันเป็นวังเวงพอได้ยินเสียงเพลงฉันดอกมาน้องเสียงดนตรีดังก้องไว้ทำให้น้องและชื่นใจขอฝากรัก ได้ไหมขอฝากหัวใจก็คงไม่บ้าขอเป็นแฟนเถิดหนาเป็นลูกไผ่ยาจะว่ายังไงเป็นลูกไผ่ยาจะว่ายังไงน้องขอไป น้ำอายเป็นแฟนสิได้พอขอเป็นไผ อีพอก็ได้เป็นผู้สอนพระนอนหลวงนี่แม่นห่วมเตียงกะจังพระเจ้าเลียงเลียงไผได้นอสีที่ไป นอนเฮียงกินน้ำนี่แม่นห่วมแองเจ้าผู้น้อยน้องแดงแฟนน้องอยู่จังได้ ไม่ให้คันไม่บ่นา ไม่หน้าคันน้ำบ่หงฝนตกลงคันน้ำบ่แจงไม่พ้นที่เฝ้าบ่ห่างคุณสร้างน้องบ่หลายคนแล้วพี่นาพี่ชายนา นาพี่ชายนารักกันมาก็สิได้ก็บ่ได้เจ็บในในหัวใจน้องหัว ได้ยินละเสียงแว่วแผ่วมา ได้ยินละเสียงแว่วแผ่วมา นั่นเสียงราชาร้องเรียกชะไหน ทาแป้งแต่งตัวเร็วไว ทาแป้งแต่งตัวเร็วไว รีบเดินออกไปร้องรำทำเพลง ไม่หวั่นไม่เกรงร้องไปรำไป เดินไม่พัก ไม่เฝ้าสาวพะนาง รีบย่างเดินนำทางฟังแย่ผู้แยนฟ้อน ลำย้อนละแม่นเกี่ยวแขน โอ้แฟน แฟน แฟน โอ้แฟน แฟน แฟน อยู่คนละแดนก็เป็นแฟนผูกพัน ความรักฝากสื่อสัมพันธ์ ความรักฝากสื่อสัมพันธ์ อีกไม่กี่วันก็เรียกกันว่าแฟน ช่างสุขช่างสุขจริงๆ เนาะเรา รักเขาถ้าตัวเราไม่สม รักเขาถ้าตัวเราไม่สม หัวอกคงตรมจริงๆ ละหนอ รักเจ้ายอมเข้าเคลียร์คอ รักเจ้ายอมเข้าเคลียร์คอ สมใจละหนอ เธอก็มาเสียใจ ร้องไห้เจ็บในคือไข่ปลาตัว หัวใจตัวคิดฮอดอ้าย ฮอดอ้าย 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 สิตายแล้วงอม ความรักไม่จางไม่วางเจ้าถิ่น ไม่จางไม่วางเจ้าถิ่น สิไปนำนี้ให้ตายเบิ่งเด้ สิไปนำนี้ให้ตายเบิ่งเด้ ให้ตายเบิ่งเด้
ครับ บัดนี้ฮอด บัดนี้ฮอด ฮอดไทยเทวะ พ่อพระอินทราเจ้า
นอนทั้งเตียงเขาเอิ้นว่าซ้อน นอนไปเอิ้นว่าลอย เอายามแรกรัก เอายามแรกรักน้ำคงขันน้องก็ยังว่าหวาน โอ้ยามน้องชัง โอ้ยามน้องชัง น้ำตาลที่หวานมาตก รักแล้วไม่สม ใจบอกรักแล้วไม่สม ใจบอก อกหักนี่เพราะนางแล้วนา อกหักนี่เพราะนางแล้วนา สงสารเมตตาตัวข้าได้ไหม ความรักอยู่ในดวงใจ ความรักอยู่ในดวงใจ ไม่มีใครจะหายห่วง ชอบหลอกชอบหลอนชอบหลอนทำเมิน ทำเป็นเมินไปแล้ว คันเดียวโอ้ยเจ้าเห็นหน้า เขามายิ้มไปลอย บ่ให้เป่าบ่ลำตะกอย กับน้องเฮ็ดจังใด คนไทยๆ คือเจ้าละพี่ยังเอา ไปเข้ากันซ้อนปอนนอน
ำขันมาเอาแฟนหมอลำไว้สำพี่ชายไปนอนสอนกันกินบ่เป็นเป้าหมอลำนี่กาสิป้อนคันน้องนอนบ่หลับเป้าหมอลำนี่กาสิกอบหอมหอมพี่ชายกาสิกลมลมเจ้าอยู่ยังคืนซ้อนนี่นาแฟนชายนี่นา ลานานวลนวลนี่นา สายตาเจ้าเบิดเจอเบิดเจยสายตาเจ้าเบิดเจอเบิดเจยลูกเคยหมอลำแม่เจ้าบ่เลี้ยงบ่สมพอเพียงตาไข่ค่อยหวานในเจ้าตาอายผู้ตาอาย เออ นี่ลูกเทพบุตรเทวดาทั้งหลายเอ้ย เมื่อนี้ได้พอเองนี่รู้สึกว่าออกคอนเนื้อในแห่งสกลกาย เป็นกระวนกระวายอกดังไฟในเผาล่าบ่รู้ว่าในโลกมนุษย์นี่มีเกิดเหตุฮ้อนเรื่องใดจำเป็นที่พอจะต้องส่องเล็งญาณลงไปยังเมืองมนุษย์สากล
ถวายบังคมเถิดพระเจ้าข้า
เมื่อนั้นมันก็ฮ้อนหอดไทยเทวราชอินตา หินศิลาเลยแข็งแผ่นทองเลยกระดาน ส่งทุกกำหอนปานไฟเผาแผ่นมันกะวันแห่งใหม่คือดามว่าดังไฟ ภาคกะอยู่บ่ได้ลำบากกะใจจีดทรงประหัตไทยมัดมืดมนเมามัว องค์พระนอ อินไทยอินท่าก็เลยก้าวออกพระโอษฐ์ตามจ่าเว้าอยู่ผู้เดียว แม่นไผดังไฟเขียวโลกาโลกลุมจังได้ห่อนแหงใหม่ถึงดามว่าดังไฟ พระบาทไทยจึงไขปองเพดานมองพระจักขูทิพย์พอแลลงเยี่ยม นี่ลูกจากที่พ่อได้ซองเบิ่งแล้วนี่เนาะตอนนี้น่ะภายใต้มนุษย์คนนำโดยพญาจุลมณีนางอัคคีและนางคำกอง